สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราว ที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของปริศนา ที่ซึ่งความจริงและจินตนาการ แทบจะแยกจากกันไม่ออก ในค่ำคืนที่มืดมิด ท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนืออันเกรี้ยวกราด มีแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียว ที่คอยนำทางเหล่านาวิกโยธินให้พ้นจากอันตราย แสงจากประภาคาร สัญลักษณ์แห่งความหวังและความปลอดภัย แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากแสงสว่างนั้นได้ดับวูบลงอย่างเป็นปริศนา และจะเกิดอะไรขึ้น หากผู้ที่คอยจุดแสงสว่างนั้น ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวในวันนี้คือตำนานที่ถูกเล่าขานกันมากว่าศตวรรษ ปริศนาการหายตัวไปของชายสามคน ณ ประภาคารบนเกาะ Eilean Mor หนึ่งในหมู่เกาะฟลันแนน อันห่างไกลและโดดเดี่ยว นี่คือเรื่องราวของ ประภาคาร สามสหาย ที่หายไป เราต้องย้อนเวลากลับไป ในช่วงปลายปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย ณ ชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ มีหมู่เกาะเล็กๆที่รู้จักกันในนาม หมู่เกาะฟลันแนน Flannan Isles หรือที่เหล่าชาวเรือเรียกขานกันว่า เจ็ดพราน The Seven Hunters หมู่เกาะเหล่านี้คือกลุ่มของโขดหินแกรนิตที่โผล่พ้นขึ้นมาจากผืนน้ำที่เย็นเยียบ เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงาม แต่ก็แฝงไว้ด้วยความน่าพะพรึงกลัว หน้าผาสูงชัน คลื่นลมที่บ้าคลั่ง และสภาพอากาศที่แปรปรวนจนยากจะคาดเดา เกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะนี้มีชื่อว่า Eilean Mor ซึ่งแปลว่าเกาะใหญ่ในภาษาเกลิก บนยอดสูงสุดของเกาะแห่งนี้ ณ ความสูงกว่า สองร้อย ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างเพียงหนึ่งเดียว ที่มนุษย์สร้างขึ้น ประภาคารแฟลนแนน ประภาคารแห่งนี้สร้างเสร็จและเปิดใช้งานครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันคือสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง ตัวหอคอยสีขาวสูงระหง่าน ยี่สิบห้า ฟุต สร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กับพลังของธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุด แสงไฟของมันสาดส่องไปไกลถึง ยี่สิบ ไมล์ทะเล เป็นดั่งดวงตาแห่งพระเจ้าที่คอยปกป้องเรือทุกลำให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยในน่านน้ำที่อันตรายแห่งนี้ การทำงานที่ประภาคารแห่งนี้ไม่ใช่งานที่สำหรับคนขี้ขลาด มันคืองานที่ต้องการความอดทน ความแข็งแกร่ง และสภาพจิตใจที่มั่นคง ผู้ดูแลประภาคารหรือ Lighthouse Keeper ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ หรือบางครั้งก็นานเป็นเดือน มีเพียงเพื่อนร่วมงานอีกสองคน และเสียงของลมและทะเลเป็นเพื่อน ทีมผู้ดูแลประภาคารที่ประจำการบนเกาะ Eilean Mor ในเดือนธันวาคมปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย ประกอบไปด้วยชาย สาม คน คนแรกคือโทมัส มาเชล เขาคือผู้ดูแลคนที่สอง Second Assistant Keeper ชายผู้มีประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวในท้องทะเลมาอย่างโชกโชน คนที่สอง เจมส์ ดูคัต เขาคือผู้ดูแลหลัก Principal Keeper ชายวัยกลางคนผู้รักครอบครัว มีภรรยาและลูกสี่คนที่รอคอยการกลับไปของเขาอยู่บนแผ่นดินไหล นี่เป็นตำแหน่งใหม่ที่เขารักและภูมิใจ และคนสุดท้าย โดนัลด์ แม็กอาเธอร์ เขาคือผู้ดูแลคนที่ สาม หรือที่เรียกกันว่าผู้ดูแลชั่วคราว Occasional Keeper เขาเป็นคนท้องถิ่น แข็งแรง และคุ้นเคยกับความเกรี้ยวกราดของท้องทะเลเป็นอย่างดี แต่ก็เป็นที่รู้กันว่า เขามีนิสัยเลือดร้อน และมักจะมีปากเสียงกับคนอื่นอยู่บ้าง ทั้ง สาม คนนี้คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรติ ในการดูแลให้แสงไฟของประภาคารไม่เคยดับมอดลง
จุดเริ่มต้นของปริศนาเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เรือกลไฟชื่ออาร์เธอร์กำลังเดินทางจากฟิลาเดลเฟีย มุ่งหน้าไปยังเมืองลีดของสกอตแลนด์ ขณะที่เรือแล่นผ่านหมู่เกาะฟลันแนนในคืนนั้น กัปตันของเรือได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ในคืนที่มืดมิดและมีพายุฝน แสงไฟจากประภาคาร Eilean Mor ที่ควรจะสาดส่องเจิดจ้า กลับเงียบหายไป มันคือความมืดสนิท กัปตันได้บันทึกเรื่องนี้ไว้ในสมุดปูมเดินเรือ แต่เมื่อเรือเดินทางถึงฝั่งในอีกสามวันต่อมา เขาไม่ได้รีบแจ้งเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการประภาคารตอนเหนือ หรือ Northern Lighthouse Board ในทันที อาจจะด้วยเหตุผลบางอย่าง หรืออาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง เวลาผ่านไป จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เรือสนับสนุน ชื่อเฮสเพอรัส มีกำหนดการที่จะเดินทางไปยังเกาะ Eilean Mor เพื่อสับเปลี่ยนเวรและส่งเสบียงให้ แต่ว่าพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงทำให้การเดินทางต้องล่าช้าออกไป วันแล้ววันเล่าที่ท้องทะเลยังคงบ้าคลั่ง เรือเฮสเพอรัสไม่สามารถออกจากท่าได้ จนกระทั่งเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งเป็นวัน Boxing Day สภาพอากาศเริ่มดีขึ้น ท้องฟ้าเริ่มเปิด แม้ว่าท้องทะเลจะยังคงมีคลื่นลมแรงอยู่ก็ตาม ในที่สุด เรือเฮสเพอรัส ภายใต้การนำของกัปตันจิมฮาวีก็สามารถออกเดินทางจากเมืองเบสเคลิตบนเกาะลิวอิส มุ่งหน้าไปยังเกาะ Eilean Mor ได้สำเร็จ บนเรือลำนั้นมีโจเซฟมัว ผู้ดูแลประภาคารอีกคนหนึ่ง ที่กำลังจะไปสับเปลี่ยนเวรกับเพื่อนของเขา เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้พบปะพูดคุย และเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสย้อนหลังกับเพื่อนร่วมงานทั้งสามคน การเดินทางใช้เวลาหลายชั่วโมง เมื่อเรือเฮสเพอรัสเข้าใกล้เกาะ Eilean Mor บรรยากาศแห่งความผิดปกติ ก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ปกติแล้ว เมื่อเรือสนับสนุนเดินทางมาถึง จะต้องมีคนงานอย่างน้อยหนึ่งคน ออกมายืนรอต้อนรับที่ท่าเทียบเรือด้านตะวันออก เพื่อเตรียมขนถ่ายสัมภาระและเสบียงให้ แต่วันนี้ ท่าเทียบเรือ ว่างเปล่า ไม่มีธงที่ควรจะถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อเป็นการต้อนรับ กัปตันฮาวีพยายามส่งสัญญาณ เขาเปิดหวูดเรือเสียงดัง ก้องกังวานไปทั่วทั้งเกาะ แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ มีเพียงเสียงลมและเสียงคลื่นที่ตอบกลับมา ความเงียบ มันคือความเงียบที่น่าขนลุก ความเงียบที่ผิดปกติอย่างร้ายแรง ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคนบนเรือ กัปตันฮาวีตัดสินใจยิงพลุสัญญาณขึ้นฟ้า ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนในกรณีฉุกเฉิน แต่ก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โจเซฟ มัวร์ ผู้ซึ่งคุ้นเคยกับกิจวัตรบนเกาะเป็นอย่างดี เริ่มรู้สึกถึงลางร้าย เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างมาก ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เขาอาสาเป็นคนแรกที่จะขึ้นไปบนเกาะเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ เรือบดลำเล็กถูกปล่อยลงน้ำ โจเซฟ มัวร์พายเรือฝ่าคลื่นลมที่ยังคงรุนแรง เข้าไปยังท่าเทียบเรือด้านตะวันออก เมื่อเท้าของเขาสัมผัสกับพื้นคอนกรีตของท่าเรือ สิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นคือความเสียหาย ราวบันไดเหล็กบางส่วนบิดเบี้ยว กล่องเสบียงที่ควรจะถูกเก็บเข้าที่ กลับถูกคลื่นซัดกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น แสดงให้เห็นว่าที่นี่เพิ่งเผชิญกับพายุที่รุนแรงอย่างมาก แต่นั่นก็ยังไม่น่าแปลกใจเท่ากับความเงียบ มัวเริ่มเดินขึ้นไปตามทางเดินหินที่สูงชัน ซึ่งทอดยาวจากท่าเรือ ลัดเลาะไปตามหน้าผา ขึ้นไปยังยอดเขาที่ตั้งของประภาคร บันไดกว่าร้อยขั้น แต่ละก้าวที่เขาเหยียบย่ำลงไป หัวใจของเขายิ่งเต้นแรงขึ้น เขาร้องเรียกชื่อเพื่อนของเขา โทมัส เจมส์ โดนัลด์ ไม่มีเสียงตอบ เมื่อเขาเดินขึ้นมาจนถึงตัวอาคารประภากร เขาก็พบกับสิ่งผิดปกติอย่างแรก ที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ ประตูทางเข้าหลักของที่พักไม่ได้ลงกลอน ตามกฎระเบียบที่เข้มงวดของคณะกรรมการประภากร ประตูจะต้องถูกลงกลอนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มือของมัวสั่นเทาขณะที่เขาผลักประตูให้เปิดออก ภายในห้องโถง ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่มันเงียบเกินไป เขาสังเกตเห็นเสื้อโค้ทกันฝนสองตัว แขวนอยู่ที่ราว ซึ่งเป็นของเจมส์ดูคัสและโทมัสมาเชล แต่เสื้อโค้ทของโดนัลด์แม็กอาเธอร์หายไป เขาเดินลึกเข้าไปสู่ห้องครัวและห้องนั่งเล่น บนโต๊ะอาหาร จานอาหารยังคงวางอยู่ มีเนื้อเค็มและมันฝรั่งที่ยังไม่ถูกแตะต้อง เหมือนกับว่าเจ้าของลุกจากไปอย่างกระทันหัน เก้าอี้ตัวหนึ่ง ล้มคว่ำอยู่บนพื้น นาฬิกา ทุกเรือนในที่พักหยุดเดิน เขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ ห้องนอนดูเรียบร้อย เตียงนอนถูกจัดเก็บอย่างดี ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการรื้อค้น เขาเดินขึ้นบันไดวนไปยังห้องตะเกียงที่อยู่บนยอดสุดของหอคอย ตะเกียงถูกทำความสะอาดและเติมน้ำมันอย่างดี เลนส์ถูกขัดจนใสวาว ทุกอย่างอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมใช้งาน แต่มันไม่ได้ถูกจุดขึ้น ไม่มีร่องรอยของชายทั้งสามคน พวกเขาหายไปไหน ราวกับว่า พวกเขาได้อันตรธานไปจากอากาศ โจเซฟมัวร์รีบวิ่งกลับลงมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขารีบกลับไปที่เรือเฮสเพอรัสเพื่อแจ้งข่าวร้ายให้กัปตันฮาวีทราบ กัปตัน พวกเขาหายไปแล้ว ทั้งสามคนหายไปจากเกาะ กัปตันฮาวีตัดสินใจส่งลูกเรืออีก สามสี่ คน ขึ้นไปสำรวจพร้อมกับมัวร์เพื่อค้นหาอีกครั้ง การค้นหาเริ่มต้นขึ้น
พวกเขาเดินสำรวจไปทั่วทั้งเกาะ Eilean Mor ที่มีขนาดเพียงไม่กี่เอเคอร์ ตรวจสอบทุกซอกทุกมุม ทุกโขดหิน ทุกหน้าผา แต่ก็ไม่มีสิ่งใด ไม่มีร่าง ไม่มีร่องรอย ไม่มีคำใบ้ สิ่งที่พวกเขาพบคือหลักฐานที่บ่งชี้ถึงพลังทำลายล้างของพายุครั้งใหญ่ ที่ท่าเทียบเรือด้านตะวันตก ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งร้อย ฟุต พวกเขาพบความเสียหายรุนแรง รางรถไฟที่ใช้ขนของขึ้นมาจากท่าเรือ ถูกฉีกกระชากออกจากฐานคอนกรีต ก้อนหินขนาดใหญ่ถูกคลื่นซัดขึ้นมา กองอยู่บนทางเดิน หญ้าบนยอดหน้าผาที่สูงจากระดับน้ำทะเลเกือบ สองร้อย ฟุต มีลักษณะเหมือนถูกน้ำทะเลซัดสาด มันเป็นพายุที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่พายุสามารถทำให้คนสามคนหายตัวไปจากเกาะได้อย่างไร โดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย กัปตันฮาวีตัดสินใจส่งโทรเลขด่วนไปยังคณะกรรมการประภาคารตอนเหนือ ข้อความนั้นสั้นและน่าหาใจ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่ฟลันแนน ผู้ดูแลประภาคารทั้งสามคนหายตัวไป นาฬิกาหยุดเดิน และพบสิ่งบ่งชี้อื่นๆที่น่ากังวล ไม่สามารถระบุชะตากรรมของพวกเขาได้ในตอนนี้ โจเซฟมัวร์ถูกทิ้งให้อยู่บนเกาะเพื่อดูแลประภาคารต่อไป เขาต้องทำหน้าที่จุดไฟให้สว่างไสวอีกครั้ง ท่ามกลางความโดดเดี่ยว และความหวาดกลัวที่รายล้อมอยู่รอบตัว
ข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้ดูแลประภาคารทั้งสามคน แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงไปทั่วสกอตแลนด์ และกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก คณะกรรมการประภาคารตอนเหนือ ได้ส่งโรเบิร์ตมัวเฮด ผู้ตรวจการเดินทางไปยังเกาะ Eilean Mor ทันที เพื่อทำการสืบสวนอย่างเป็นทางการ มัวเฮดเดินทางมาถึงเกาะในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เขาทำการสำรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และสิ่งที่เขาค้นพบก็คือ สมุดปูมประภาคาร หรือว่า logbook สมุดปูมเล่มนี้คือบันทึกการทำงานประจำวันที่ผู้ดูแลประภาคารจะต้องเขียน และมันก็อาจจะเป็นกุญแจดอกสุดท้าย ที่จะไขปริศนานี้ได้ บันทึกในช่วงแรก ๆ ไม่มีความผิดปกติใด ๆ เป็นการจดบันทึกสภาพอากาศและการทำงานตามปกติ แต่แล้วในวันที่ สิบสอง ธันวาคม บันทึกที่เขียนโดยโทมัสมาเชลก็เริ่มมีความผิดปกติ เขาเขียนว่า ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พายุรุนแรงอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนในรอบ ยี่สิบ ปี เจมส์ดูขัด ดูเงียบขรึมผิดปกติ โดนัลด์แม็กอาเธอร์กำลังร้องไห้ ข้อความนี้สร้างความประหลาดใจอย่างมาก โดนัลด์แม็กอาเธอร์ชายร่างใหญ่ ผู้แข็งแกร่ง และผ่านประสบการณ์ในท้องทะเลมาอย่างโชกโชน จะมาร้องไห้เพราะพายุ นี่เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วทำไมเจมส์ดูขัดถึงเงียบขรึม ทั้งๆที่เขาคือผู้ดูแลหลักที่ควรจะปลอบขวัญลูกทีม บันทึกในวันต่อมา วันที่ สิบสาม ธันวาคม พายุยังคงโหมกระหน่ำ พวกเราทั้งสามคนกำลังสวดมนต์ภาวนา การที่ผู้ดูแลประภาคารผู้มีประสบการณ์ จะต้องมานั่งสวดมนต์ภาวนาเพราะพายุ มันบ่งบอกว่าสถานการณ์ในตอนนั้น จะต้องเลวร้ายเกินกว่าที่คนภายนอกจะจินตนาการได้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ธันวาคม ไม่มีรายงานสภาพอากาศเลวร้ายใด ๆ ในบริเวณหมู่เกาะฟลันแนนเลย สถานีตรวจอากาศบนฝั่งไม่ได้บันทึกว่ามีพายุเกิดขึ้น แล้วพายุที่โทมัสมาเชลเขียนถึงคืออะไรกันแน่ มันคือพายุจริง ๆ หรือเป็นพายุอย่างอื่น พายุที่เกิดขึ้นในจิตใจของพวกเขา บันทึกสุดท้ายถูกเขียนขึ้นในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พายุสงบลงแล้ว ทะเลสงบ พระเจ้าทรงอยู่กับเรา นี่คือข้อความสุดท้ายที่ถูกเขียนขึ้นในสมุดปูม หลังจากนั้นก็ไม่มีการบันทึกอะไรอีกเลย ทุกอย่างจบลงที่ตรงนี้ มัวเฮดสรุปผลการสืบสวนเบื้องต้น ว่าชายทั้งสามคนน่าจะเสียชีวิตจากการถูกคลื่นขนาดยักษ์ที่เกิดจากพายุซัดลงทะเลไป ตามทฤษฎีของเขา ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า ธันวาคม หลังจากพายุสงบลง โทมัส มาเชล และเจมส์ ดูคัต ได้เดินลงไปที่ท่าเทียบเรือด้านตะวันตก เพื่อเก็บเชือกและอุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจได้รับความเสียหาย ส่วนโดนัลด์ แม็กอาเธอร์ ซึ่งตามกฎแล้วควรจะต้องอยู่ในห้องตะเกียงเสมอ ได้ละทิ้งหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ตามเพื่อนทั้งสองลงไป โดยสวมเพียงเสื้อโค้ทกันฝน ซึ่งเป็นเสื้อโค้ทตัวที่หายไป ขณะที่ทั้งสามคนกำลังทำงานอยู่ที่ท่าเรือ คลื่นขนาดดักที่ไม่คาดฝันอย่าง rogue wave ได้โถมเข้าใส่พวกเขาอย่างรุนแรง แล้วก็กวาดร่างของทั้งสามเนี่ยลงสู่ทะเลอันบ้าคลั่ง ทฤษฎีเนี้ยดูเหมือนจะเป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็กลายเป็นคำอธิบายอย่างเป็นทางการที่คณะกรรมการประภาคารตอนเหนือใช้ แต่ทฤษฎีเนี้ยมันก็มีช่องโหว่แล้วก็ทิ้งคำถามไว้มากมาย ทำไมชายผู้มีประสบการณ์ทั้งสามคนถึงได้ไปรวมตัวกันอยู่ที่ท่าเรือ ซึ่งขัดต่อกฎระเบียบที่ว่าจะต้องมีคนหนึ่งอยู่เฝ้าประภาคารเสมอ ทำไมถึงไม่มีร่างของใครเลยที่ถูกซัดกลับขึ้นมาบนฝั่ง และที่สำคัญที่สุด ทำไมเสื้อโค้ทกันฝนของมาเชลและดูคัตถึงยังคงถูกแขวนไว้อย่างเรียบร้อยในที่พัก มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่พวกเขาจะออกไปเผชิญกับคลื่นลมทะเลโดยไม่สวมอุปกรณ์ป้องกัน ปริศนาเนี้ยยังคงไม่คลี่คลาย เมื่อคำอธิบายอย่างเป็นทางการไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด ก็ถึงเวลาที่จินตนาการของผู้คนจะเริ่มทำงาน เราจะมาสำรวจทฤษฎีต่างๆ ที่พยายามจะอธิบายปริศนานี้ ทฤษฎีที่อาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ซ่อนอยู่ ทฤษฎีที่หนึ่ง การทะเลาะวิวาทและฆาตกรรม ทฤษฎีนี้มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของชายทั้งสาม อย่างที่ได้กล่าวไป โดนัลด์ แม็กอาเธอร์เป็นที่รู้กันว่ามีนิสัยเลือดร้อน บางทีความเครียดที่การตัดการใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และการเผชิญหน้ากับพายุที่รุนแรงอาจจะทำให้ความตึงเครียดระหว่างพวกเขาสะสมจนถึงจุดแตกหัก อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นที่บริเวณหน้าผา และจบลงด้วยโศกนาฏกรรม บางทีแม็กอาเธอร์อาจจะคลุ้มคลั่ง และก็ผลักเพื่อนร่วมงานอีกสองคนตกหน้าผา ก่อนที่ตัวเองจะกระโดดตามลงไปเพื่อหนีความผิด หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเจมส์ดูคัตร่วมมือกันฆ่าแม็กอาเธอร์แล้วทิ้งศพลงทะเล ก่อนที่ทั้งสองจะหลบหนีไปจากเกาะด้วยเรือลำหนึ่ง ทฤษฎีนี้พอจะอธิบายได้ว่าทำไมถึงไม่พบร่างของพวกเขา แต่มันก็มีข้อโต้แย้ง ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ใดๆเลยในประภาคาร ทุกอย่างดูเรียบร้อย เกินกว่าที่จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น และถ้าพวกเขาหลบหนีไป พวกเขาจะไปที่ไหน การหายตัวไปจากเกาะที่โดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร โดยไม่มีใครพบเห็น เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด ทำไมเสื้อโค้ทกันฝนของมาเชลและดูคัตถึงยังคงถูกแขวนไว้อย่างเรียบร้อยในที่พัก มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่พวกเขาจะออกไปเผชิญกับคลื่นลมทะเล โดยไม่สวมอุปกรณ์ป้องกัน ทฤษฎีที่ สอง การถูกลักพาตัวโดยสายลับต่างชาติ ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ความตึงเครียดทางการเมืองในยุโรปกำลังเริ่มก่อโตขึ้น บางคนเชื่อว่า ชายทั้ง สาม คนอาจจะไปพบเห็นเรือดำน้ำหรือว่าเรือของสายลับต่างชาติที่แอบเข้ามาในน่านฟ้าของสกอตแลนด์ และเพื่อปกปิดความลับ สายลับเหล่านั้นจึงได้ลักพาตัวผู้ดูแลประภาคารทั้ง สาม คนไป เพื่อไม่ให้พวกเขานำเรื่องไปเปิดเผย ทฤษฎีนี้ฟังดูเหมือนพล็อตในนิยายสายลับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่คำถามก็คือทำไมสายลับต้องลักพาตัวพวกเขาไปด้วย การสังหารพวกเขาทั้งหมดน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าในการปิดปาก และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานใดเลยที่บ่งชี้ว่ามีกิจกรรมทางการทหารของต่างชาติในบริเวณนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว
ทฤษฎีที่ สาม ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เมื่อคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ และหลักเหตุผลไม่สามารถให้คำตอบที่น่าพอใจได้ ผู้คนก็เริ่มหันไปพึ่งพาคำอธิบายที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของความเป็นจริง เกาะ Eilean Mor เป็นสถานที่ที่มีตำนานและความเชื่อเรื่องลี้ลับมากมาย ชาวด้านในสมัยโบราณ เชื่อว่าเกาะแห่งนี้เป็นที่สถิตของวิญญาณ หรือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ พวกของจะเดินทางมาที่เกาะเพื่อทำพิธีทางศาสนา แต่ก็จะไม่อยู่ค้างคืน เพราะเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และอันตราย บางที ชายทั้งสามอาจจะไปล่วงเกินหรือรบกวนบางสิ่งบางอย่างที่อาศัยอยู่บนเกาะ มีเรื่องเล่าว่า พายุที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดปูม ไม่ใช่พายุธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขับไล่ผู้บุกรุก เสียงร้องไห้ของโดนัลด์แม็กอาเธอร์อาจไม่ใช่การร้องไห้เพราะความกลัวพายุ แต่เป็นเพราะเขาได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าขนลุก กล่าวว่ามีสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่าง ที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้ทะเลของเกาะ Eilean Mor ได้ขึ้นมาบนบก และลากชายทั้งสามคนลงไปในน้ำ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเรือผีสิง หรือว่า Ghost Ship มีเรื่องเล่าว่าอาจจะมีเรือผีสิงแล่นเข้ามาใกล้เกาะ และวิญญาณบนเรือได้ล่อลวงให้ชายทั้งสามเดินลงทะเลไป ทฤษฎีเหล่านี้แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่สำหรับบางคน มันคือคำอธิบายเดียวที่สอดคล้องกับความแปลกประหลาดทั้งหมดของคดีนี้ ความเงียบที่น่าขนลุก นาฬิกาที่หยุดเดินพร้อมกัน การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งหมดนี้ชี้ไปยังบางสิ่งบางอย่างที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ ทฤษฎีที่ สี่ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาด หรือการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก นี่คือทฤษฎีที่ก้าวล้ำจินตนาการไปไกลที่สุด บางคนเชื่อว่าเกาะ Eilean Mor อาจจะเป็นสถานที่ลับสำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลบางอย่าง ชายทั้งสามอาจจะกลายเป็นเหยื่อของการทดลองที่ผิดพลาด เช่นการทดลองเกี่ยวกับอาวุธคลื่นเสียง หรือเทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายมวลสาร หรือบางที ปริศนานี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับมนุษย์เลย
อาจจะเป็นไปได้ว่าในคืนนั้นมียานอวกาศของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก เดินทางมายังเกาะ Eilean Mor พวกเขาอาจจะมาสำรวจ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ และชายทั้งสามคนก็บังเอิญไปอยู่ในที่เกิดเหตุ พวกเขาอาจจะถูกเก็บไปเพื่อไม่ให้ความลับรั่วไหล ทฤษฎีนี้มักจะถูกมองเป็นเรื่องตลก แต่เมื่อไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะสรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทฤษฎีทุกทฤษฎีก็ยังคงมีความเป็นไปได้ ไม่ว่าน้อยเพียงใดก็ตาม
ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นบนเกาะ Eilean Mor ได้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในประวัติศาสตร์ ครอบครัวของโทมัส มาร์แชล เจมส์ ดูคัท และโดนัลด์ แมคอาเธอร์ ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวด และความไม่แน่นอนตลอดไป พวกเขาไม่เคยได้จัดงานศพ เพราะไม่เคยมีศพให้จัด พวกเขาไม่เคยได้รับคำตอบที่แท้จริง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลอันเป็นที่รัก ประภาคารบนเกาะ Eilean Mor ยังคงตั้งตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันถูกเปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์คอยดูแลอีกต่อไป เกาะแห่งนี้กลับคืนสู่ความเงียบสงบ และความโดดเดี่ยวอีกครั้ง แต่วิญญาณของเรื่องราวยังคงวนเวียนอยู่ ทุกครั้งที่เรือแล่นผ่าน ทุกครั้งที่แสงไฟสาดส่องออกไปในความมืด เรื่องราวของผู้ดูแลประภาคารทั้งสามคนที่หายไป ก็จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง มันคือเครื่องเตือนใจถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ คือเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ และคือเครื่องเตือนใจถึงปริศนาบางอย่างในโลกนี้ ที่อาจจะไม่มีวันถูกคลี่คลาย คุณล่ะครับ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขาถูกคลื่นยักษ์ซัดลงทะเลไปจริง ๆ หรือ หรือว่ามีเรื่องราวที่ซับซ้อนและดำมืดกว่านั้น ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบงัน บนเกาะที่ถูกทอดทิ้งแห่งนั้น บางทีคำตอบอาจจะยังคงรอคอยการค้นพบอยู่ที่ไหนสักอย่าง ในส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร หรือไกลออกไปท่ามกลางหมู่ดาว หรือบางทีคำตอบอาจจะถูกเก็บงำไว้ โดยเกาะ Eilean Mor ตลอดกาลขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาในเรื่องราวปริศนาครั้งนี้